เจ็ดด้วยแหละนะครับ ก็อะไรที่ถ้าเล่นตามแผนแล้วก็ประหยัดตัวละครได้ก็เหมือนจะมีการประหยัดกันอยู่บ้าง
ใช่
นะครับตรงนี้
โดยเฉพาะไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่นะครับแต่เมื่อสองนั้นนี่น่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจของสำเพ็งด้วยนะ
นะครับ
เพราะผมรู้สึกว่าพวกตัว fighter อย่างอ่ะอย่างเออร์รอลอย่างริโป้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเอเลนดอร์สำเพ็งดูค่อนข้างมั่นใจนะครับก็อาจจะเป็นความมั่นใจด้วยส่วนหนึ่ง
อ่ะ ใช่ครับแต่จากที่ดูเนี่ยเมื่อกี้ทางตัวของทีมอ่าไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยผมว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นพอสมควรนะเป็นการ draft เกมเนี้ย
อืม
เหมือนรู้สึกว่ามีความ active กับ map เยอะขึ้น
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้คือแบบต้องรอต้องอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอมาเป็นเอ่อแบบเกมเมื่อกี้ไอ้ไอ้เกมนี้สิ
อืม
draft เกมเมื่อกี้นะครับผมที่โผล่
อ่ะ
draft ไปเมื่อกี้นะครับก็เหมือนว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มที่จะเฮ้ยสู้แล้วนะ
อืม
ไม่รอแล้วนะใส่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ต้อง เรียกว่าเริ่มเล่นคือแล้วก็ในทางกลับกันกลายเป็นว่าทางฝั่งเดคิเซเว่นในเกมนี้เองเหมือนจะเน้นประคอง
ประคองตัวเนาะ
มากกว่าเพราะอ่ะอย่างเซ
อืม
อ่าเซเนียลโรมิงอย่างที่รู้กันว่าเซเนียลเองก็รอเลเวลสี่แหละถึงจะแบบเริ่มไปช่วยแจมได้ชัดเจนมากขึ้นสกัดเอง
ครับ
ก็เป็นเลนข้างด้วยเกมนี้เพราะซีเนเชียเป็น
อ่ะ
jungle เนาะก็สกัดเลนข้างฟาร์มอยู่แล้วยังไงก็แบบไม่ได้แบบไม่ได้เป็นตัวทำเกมจ๋าอยู่แล้วนะครับเซเลสเทียอย่างที่รู้กันว่าไม่ได้มี
อ่า ครับ
skill ทำเกมอ่ะก็เน้นแบบมารอเล่นจังหวะสองหรือว่ามันก็ฟาร์มไปนะครับ
ฟาร์มอะ ใช่ครับแทบเอาจริงแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะที่รู้สึกว่าเขาต้องใช้เวลา
ก็ ใช่ ใช่ประคองมากๆนะคือทีเลนมันไม่มีตัวที่พาไปเล่นสักเท่าไหร่ในเกมนี้เพราะฉะนั้นก็เอามาปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะยิงทันเดอร์เบิร์ดอ่ะอย่างมากสุดกับให้กับตัวของเอลสูเองก็ยิงต่อเลือดให้เจ็บเพื่อที่จะตัวเองมีโอกาสได้คุม creep ก่อนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น
ใช่
ก็กลับดูจะกลับกันคือเกมที่แล้วอ่ามาสองดามเป็นฝ่ายรอแต่เกมนี้ดูฝั่งเรคเซเว่นเองดูมีโอกาสที่เป็นฝ่ายรอมากกว่า
อ่า ใช่ครับแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เขาสามารถเล่นไวได้มันมีแบบว่าถ้า ถ้านีแกนแม่นขึ้นมานะครับถ้านีแกนแบบอยู่ใน
อ่า อืม
lane phase มาแล้วแบบอ่ะสองเม็ดอะไรเงี้ยมาอ่ะสามเม็ดอะครับน้องๆอะไรเงี้ยทูเลนมาแน่นอน
อืม อืม ใช่
บอกเลยว่าไม่ต้องเรียกเขามาแน่
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ความแม่นของนีแกนเลยว่าเฮ้ยเขาจะสามารถที่จะกดดัน
อืม อืม
นะครับได้มากแค่ไหน
อืมนะครับก็
นะครับผมแล้วยิ่งเป็นโลมทาจิด้วยอ่ะถามว่ามันถึกไหมมันก็ถึกแหละนะครับแต่ถ้าโดนบ่อยๆก็
อ่า คือมันไม่ได้มี
<laughs> ทูเลนนะ
skill แบบรับ poke ชัดเจนอ่ะอย่างล็อกซี่เราจะเห็นว่ากด
มีเกาะนะ
เพิ่มเกาะมาได้เซเนียลกดมามีเกาะมาได้อะไรอย่างงี้นะครับหรือแบบเพน่าที่มีฮิล
เออใช่ ทาจิมันรับเต็มอ่ะมันรับเต็ม
ใช่ คือมารับเต็มๆอย่างมากสุดก็อ่ะไปเก็บ stack มารอเล่นอะไรอย่างงี้มากกว่ามากดดันคืน
เออซึ่งก็เออเงื่อนไขอีก
อืมใช่เพราะฉะนั้นความ
นะครับผมเออ
เรียกว่าความได้เปรียบในช่วงต้นถ้าไม่แบบไม่เน้นรอเนี่ยก็อยู่ที่อย่างที่ท่านบอกก็คืออยู่ที่นิแกนแหละถ้า
ครับ เออ
แม่นพอในการที่ยิงกดดันในเลนอะไรแบบนี้นะครับ
ครับผมอ่ะไปเข้าดูในเกมกัน
มารอดูกันนะครับในเกมนี้นะครับ
นี่ ไป
แพ็กเกจใหม่นะครับกับหินเลื่อนขั้นครับลดหนักจัดเต็มครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ
แน่นๆเลยนะครับจุกๆนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมว่าซิลิก้าสกิน สวีทดรีมนะครับ
เออ
ขายแล้วด้วยนะจากตอนแรกที่ต้องไปลุ้นกิจกรรมกันตอนนี้นี่ขายเป็นคูปองแล้ว
ใช่นะครับผม โอ้ยมาดูครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่ทางฝั่งไม่ประสงค์ออกนามเขาน่าจะได้เล่นตามอำเภอใจตัวเองในช่วงต้นเกมนะครับ
อืม ครับผม
แล้วมาดูตัวของพลังแฝงนะครับอ่ะเป็น Holy Summoner นะครับผมเอา damage เต็มที่นะครับไม่ใช้เอเลดนะครับคือกะจะรอไปเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
นะเล่นยาวๆไปครับโอ้แล้ว flick เล่นนะครับธนาชุยครับผมโอ้เจไดต้องรีบ
อุ้ย
flick ออกเหมือนกันครับเป็น flicker และ flicker ฮะ
เนี่ย เรียกว่า ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยครับในช่วงต้นสำหรับทางฝั่งของ Red เซเว่น อย่างที่บอกว่าตัวละครไม่ได้ เอื้ออำนวยให้ไปเล่น aggressive ใส่ฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่นะครับเว้นแต่ว่าถ้านิแกนได้ตอดก่อนอะไรก่อนนะครับ
ใช่ครับ น่าจะเน้นประคองแล้วก็ช่วยซินซินฟาร์มเอาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอ่าไม่ได้ไปเดินไปเลยมากแต่ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่แรงขึ้นมานี่ก็คือแบบ
อืม เฮ้ยดีแกนขึ้นสูงหรือเปล่า
นี่ก็กล้าขึ้นสูงนะแต่มันก็รู้ว่าเอ้ยยังไม่สี่ไงเออเล่นได้เพื่อน ทาจิยังไม่สี่ก็ซ่าได้อยู่ ไอ้มันเล่นต่ำกว่าแม่น้ำเล็กๆนะครับไม่ได้เล่นสูงมากนะครับเดินเดินเช็คเช็คเอานะครับไม่ได้เล่นเยอะ
ครับผม ขอแบบมีโอกาสได้เคลียร์ก่อนเลยสำหรับทางฝั่งของ เอ็ม เอส เอ็น
ครับแต่ก็เลยเพราะเป็นอย่างนี้ด้วยก็เลยแอบรู้สึกว่าฝั่งไม่ประสงค์ออกนามก็เล่นแข่งกับเวลาเหมือนกันนะคือแอบรู้สึกว่าช่วง late game นี่ทางการจ่าย damage กับการป่วนในการแยกดันเนี่ยเลคิเซเว่นจะดูป่วนได้เยอะกว่านะ
ครับ สิบนาทีสำหรับ ตัวของอัมสตาร์กอนครับแล้วมาแอบ สไลด์ยืนตรงนี้ครับโอเวอร์วันเป็นสัญญาณหรือเปล่า
ง่วง เออง่วงก็นอนหน่อย
สัญญาณว่าจะเล่นกันหน้ามังกรหรือเปล่าครับจะมีใครผ่านมาไหมเจอแล้วหนึ่ง
นี่ นะ ลองดูครับ ยังไม่อยากเล่นมากนะครับแต่ก็มองอยู่นะไม่แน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 ่อ้า
สไลด์ลง ผลิตไหมผลิตไหม อ่ะผลิตนี่ไง
ว
อ่ะแต่ไปก่อนครับตอนนี้เปิดมาแล้วปัดสันได้อยู่ครับแต่สุดท้ายไม่รอดอยู่ดีครับโดนสัมเพงเก็บไปครับเปิดอันติเข้ามาตอนนี้ใช้ออนเซนไปก่อนสำหรับฝั่งของฟารุลูกพ่อแล้วเก็บพีเจได้เหมือนกันครับจังหวะเรียกว่าชิงโชคและผลิตทีหนึ่งได้มังกรใหญ่ไปก็จริงแต่แลกกับสองคนเลยครับเรคิเซเว่น
ครับ แน่ อ๋อ ครับแอบจะไม่ค่อยคุ้มกับเลคิเซเว่นนะครับใน play นี้นะฮะ เพราะว่าเป็นตัวของจังหวะที่เฮ้ยได้ก็จริงนะได้เก็บตัวของมังกรไปแต่ว่าเสียไปทั้งสองเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ กลับไปเซอร์ไพรส์เขาครับเจอเซอร์ไพรส์กลับว่า damage ไม่ไม่น้อยครับในช่วงต้น
ใช่ แล้วความน่ากลัวของแม่ประสงค์ออกนามคือเป็นตัว fighter หลายตัวที่วิ่งถึงอีกฝั่งตรงข้ามได้เร็วมากถึงตัวไวมากแบบลิโป้เป็นลิกเตอร์เป็นฮาจิอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืมหนีไม่ทันนะเมื่อกี้ก็หนีเลยนะ <laughs> ไม่ทันก็มันตามได้นะ นะฮะได้มาหนึ่งกลุ่มนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นคือสภาพการเงินก็คือไม่ทิ้งกันเลยนะครับใกล้ๆกันแหละนะครับแต่ก็ถือว่าได้ชิงโชคลองเล่นดูครับแหมเดี๋ยวดูเป็นอย่างนี้แหละดีแกนะยัดคืนหน่อยเป็นไง
ยิงไปก่อนเลยครับตรงนี้แต่ว่า ulti ไม่มีนะครับโรสเบิลใช้ไปตั้งแต่ใน fight ที่แล้วแล้วนะครับสำหรับตัวของคลิฟเบเกอร์
ครับ
อ่ะตัดภาพมาตรงกลางจัดไปชุดหนึ่งธนาชูยเกือบมีล่วงเหมือนกันครับฟอเรสต์บัตเลอร์ผีเสื้อระเบิดแต่ไม่ตายครับ
อุ้ย เหลืออยู่หน่อยเดียวนะครับและสำเพ็งครับแวะจะมาช่วยนิดหน่อยครับแต่ว่านั่นแหละครับคือความอันตรายเหมือนกันครับของทางด้านเลคิเซเว่นนะครับ
วางเข้ามาแบบ บีบแบบเต็มๆนะแล้วตรงนี้เจอสองแล้วสับเพลงใช้ไปแล้วด้วยคือทัชโชครับตรงนี้ต้องเปิดคอนเคอร์สู้เลยครับแต่ว่าเขามีสองคนเปิดมาแล้วไม่รอดครับเจอบัตรโกสครับ
ใช่ครับเนี่ยเซเลสเซีย Holy Summoner นะครับแรงนะ
โอ้โห
นะไม่มีของแต่ถ้า Holy Summoner ก็ฟาดได้นะครับถ้าของถ้ามันขึ้นตีจนขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ โอ้คือจังหวะสำเพ็งเรสตาเลียนหมดแล้วนะครับแล้ว ไม่พ้นระยะเลยครับเขามากันสองครับ เหมือนจะรีบจ่าย skill ไปทำให้ต้องฝืนสู้เลยครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับมาคุม Dark Slayer ด้วยนะครับก็ถือว่าเกมของเลคิเซเว่นก็ไม่ได้ดูแย่นำด้วยซ้ำนะครับนำอยู่หน่อยๆนะครับ
ใช่ แล้วกลายเป็นจากตอนแรกที่เสียไปสองตอนนี้นี่ดึงสภาพเกมกลับคืนมาได้เลยครับ ฟาลุกโดนยิงครับปัดอิตาเลียได้
เนี่ยเริ่มปล่อยให้นีแกนเล่นอยู่คนเดียวหน่อยๆแล้วเพราะว่าซีเนียลหลังสี่แล้วเนาะอ่านะครับสี่เลเวลห้าแล้วนะครับก็เนี่ยปล่อยเดินเล่นไปเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวโดดมา
ใช่ครับ ไป ใช่ครับก็ไปช่วย ทิวเลนโซนโซนตรงกลางเดี๋ยวรอโดดเอา
นะครับไพเพิ่นไม่ไม่ใช่แล้วเซเปิลบอกอยากทำนะเนี่ย <laughs> ดูอยากเล่นนะแน่แสบจริงๆแม่ไอ้คนนี้ไอ้หนุ่มเอ้ย
ฉกอีกแล้ว โอ้โห โอ
โอ้ร้ายนัก
้ เรียกว่าเลี้ยงมาตั้งนาน โอ้โห
โอ้
ยิงครับปล่อยเต่าบินไปแต่ว่า แกนบอกว่าไม่สูงขนาดนั้นพี่
ไอ้ตัวเห็นชอบยืนตรงนั้นไงเลยเลยยิงเช็คหน่อยเพราะว่าเห็นปกตินีแกนชอบไปสิงพุ่มนั่นแหละ
เออ แต่เหมือนจะมีจ้าเอ๋เข้ามาเจอกันในป่าเปิดอันติอีกแล้วครับตัวของสำเพ็งแล้วไหลมามีทันเดอร์แคปแปะเข้ามาด้วยแล้วฟิกเกอร์ตามมาเก็บงานเลยครับตัวของเจได
โอ้ โอ้ข้างล่างเจ็บนะทาจิครับโอ้ยหนึ่งเม็ด
สันไหนหนึ่งทีเจ็บขนาดนี้มีคลิปเบเกอร์ก็จริงแต่โดดมามีปัญหานะนะครับ
แล้วห้านาทีนะป้อมแตกได้นะ
โอ้แล้วเหมือนจะเลือกไม่เล่นหรือเปล่าครับมูดี้อยู่คนเดียวไม่มี double tower ด้วยครับแล้วปล่อยเลยครับแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
tower ด้านล่างแตกเฉยครับโอ้คลิปเบเกอร์มาก็จริงครับพีเจรับ damage อยู่ด้านหน้าครับไอเฟเบอร์มาแต่ว่าฆ่าไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าในจอเล็กตรงนี้ทางฝั่งโอวันไปไล่ฆ่าตัวของฟารุกลูกพ่อครับ โอ้แล้วยังเรียกว่าเดิน proxy creep ต่อด้วยครับแม่ยิงลอดช่องสิงคโปร์
โดนนะ นะ เอ้ยลอดช่องเฉย
โอ้
ไอช็อตไม่ได้น่าจะโดนหรือว่าไม่โดนนะแต่บางทีของแบบนี้พูดยากมันแบบคนเล่นไม่เห็นเหมือนเราอะนะครับเออ
จังหวะคำนวณจังหวะเข้านี่ดูดีมากๆครับเกเรคิเซเว่น
ครับ โอ้ต้องบอกว่าคำนวณแม่นจริงนะเล่นสองฟาก map ด้วยแล้วเนียนขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับคิดเอาครับผมว่าเก่งไหมนะครับ
โอ้โหแล้วไหลมา
มัน มันเป๊ะมากเลยเอาจริงมันเป๊ะมากอะ
ใช่ครับ จากสกอร์ศูนย์สองตอนนี้อ่ะสำเพ็งบอกอยากอยากจะได้มากๆได้เหมือนกัน
แอะแอะแอะ แอะ เอ้ย แอะ
ดับเบิลทับเบิลไปครับแต่ว่าไม่มี damage อะไรต่อเลยครับ
ขอขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย นะตอนนี้มาหลอยเรา <laughs> หลอยคืนนะครับ แต่ตอนนี้ทำให้สภาพการเงินของไม่ประสงค์ออกนามไม่สู้ดีมากๆนะครับแล้วอย่างที่บอกไปว่าเขาต้องควรจะเล่นเกมช่วงต้นๆให้ดีด้วยนะครับเหมือนควรจะนำนะนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ คือลิโป้ใหม่เนี่ยแน่นอนว่าปกติลิโป้เก่าอย่างที่รู้กันว่าถ้าการเงินนำเนี่ย ชนะฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆนะครับแต่พอเป็นลิโป้ใหม่เนี่ยคือต้องนำจริงๆแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ไม่นำเลยฮะ
ใช่ครับกลายเป็นเกมตามนะครับแล้วสภาพแบบนี้ไม่น่าจะดีกับไม่ประสงค์ออกนามแน่ๆนะครับ เราต้องชมจังหวะการเล่นของทางด้านเลคิเซเว่นในหลายๆที่เลยนะพี่การเดินเกมแล้วประเด็นคือไม่ได้กรุ๊ปด้วยซ้ำนะคือเล่นแยกกันแล้วก็อ่านจังหวะดีมากอะไรเงี้ยนะครับอืม
ครับ ใช่ครับ
เน่เน่
เช็คเจอด้วยครับตัวของเจไดแล้วเดินบีบมาสำเพ็งโดนกดดันขนาดนี้
ซันยังแอบรู้สึกไม่ประสงค์ออกนามยังเล่นแบบไม่ค่อยกล้านิดๆนะฮะ ซึ่งปกติทีมที่จะมีความกล้าอยู่เยอะนะ
ครับผม ทับเบิลไปเอาไงดีตรงนี้จัดมาชุดหนึ่งแล้วพลิกหนีออกมาก่อนเลยครับจะตามมาเก็บงานแต่ว่าเขาไปไกลเลยครับตัวของเจไดแล้วยิงมาเก็บด้วยครับโอ้โดนสวนด้วยครับจังหวะสวนกลับครับแล้วเรียกว่านอกจอสำเพ็งก็ไปเหมือนกันครับบริเวณพุ่มตรงป้อมสองครับฟาลุกลูกพ่อโดนไล่มาครับเข้าพุ่มไม่ได้โอเวอร์วันนี่มาลึกจะจัดป้อมสองยังไม่แตกแต่ว่ามา
โอ้ ฟิกครับ ฟิกตามครับ ตายนะ
proxy creep แล้ว
ตัดคลิปอุ้ย
รอจะเล่นมาสไลด์เข้ามาตรงด้านหน้าใส่ธนชุยล่วงเลยแล้วจะเดินจะไปแลกเลือดแต่ไม่ทันเลยครับยังได้ระยะอยู่ตัวของมูดี้
อุ้ยเกินไปไหมอ่ะ ได้ประมวลอีกครับเนี่ยใช้กำเนิดผู้ชมครับมันเกินปุยมุ้ย
โอ
โอ้มันเกินปุยมุ้ย
้
คือมัน perfect มากเลยคุณผู้ชม คือถ้าเรามองดูจากตรงนี้คือแบบทุกอย่างที่เขาเล่น timing ทุกอย่างที่เขาทำอ่ะมันมันเป๊ะเกินอ่ะ
โอ้โหจังหวะแบ่งคนไปเล่นอ้าวแล้วโดน stun ด้วยครับตรงนี้ถอยมาได้ก่อนครับที่สังเกตมาแต่ฟารุลูกพ่อไม่รอดเลยครับปัดมาบาบิเฟรี่ครับโฟซาเวตยังคลุกวงในอยู่ตรงกลางมาเปิด ulti มาก็จริงสำเพ็งไม่รับ damage ไม่ไหวเหมือนกันครับด้านหน้าทางฝั่งของทาจิตรงนี้พยายามจะยืนอยู่แล้วโดน snipe มาแต่ว่าเข้าหัวไปเต็มๆครับมูดี้
เอาหาย โอ้ย snipe
โอ
โอ้แม่น้เกินครับอ่าอ่า
แหมยืนยังจะย่อยุบอยู่
<laughs> อยากจะย่อเลยนะ <laughs> อย่างชอบจริงๆนะแต่ยิงสวนอ้าเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปแบ่งไปเออแบ่งไปแล้วโฟร์ซเวดอ่ะเขาเล่นแบบกลมๆมากนะคือแบบเน้น save เพื่อนไม่ได้ไปล้วงไปอะไรแบบถ้าเพื่อนมีจังหวะอะไรไวบิดฟิลลี่ save หลายรอบนะ
ใช่ครับ
นะครับกลายเป็นว่าจังหวะในการเข้าของแม่ประสงค์ออกนามอ่ะโดนขัดโดยสกัดบ่อยมากนะครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีส่วนร่วมใน fight พอสมควรเลยนะครับสำหรับสกัดในเกมนี้นี่เร่งการเงินตัวเองได้ด้วยนะครับ โอ้แล้ว
โอ้โห
กลายเป็นถึงแม้ว่าดูบางอย่างจะ เปิดไม่ง่ายหรืออะไรไม่ง่ายแต่ว่า จังหวะในการเข้านี่สื่อสารกันดีมากครับ
ใช่ที่สำคัญซันย้ำอีกครั้งมันเกมที่สองมาดูเลคิเซเว่นเนี่ยยังสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นคือเขาคำนวณ damage เก่งมาก
ใช่ครับ
เหมือนเขารู้ว่าประมาณนี้ปิดได้ประมาณนี้เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นจังหวะนี้ปิดได้เขาเอานะครับคือง่ายๆคือไม่ได้มั่วนะไม่ได้มั่วนะอุ้ย
เอาไปแล้วเล่นโซโล่ครับตรงนี้โซโล่คนเดียวครับหนึ่งลุมสองหรือหนึ่งลุมสามหรือเปล่าซาโวซาเวตบอกว่ากดแข็งก่อนแล้วมีเพื่อนมาตามก็ทุเรนตรงนี้ตัวเปรียบไปก่อนด้านหลังยิงมูดี้ล่วงเหมือนกันครับแล้วตรงนี้ไอ้จุดเซนเดอร์มิสเตอร์ซูลูครับแบบมาวาร์ปแบบทำไมเรายังไม่วาร์ปตรงนี้วาร์ปมาแล้ว
หนึ่งลุมสอง what ตูเล่นมาตูเล่นมาตูเล่น อ้าว เอือ
โอ้โหไปยาวๆแล้วตรงนี้ไหลแล้วครับตรงนี้ว่ายิ่งกว่าก๊อกแตกครับตามช่างประปาด่วนครับ
โอ้ เกินไปจริงๆเก่งเกินครับ
โอ้โห สี่ตัวตรงนี้สำเพ็งได้เลยยืนมองจ้องป้อมแหกไปแล้วเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับขึ้นนำไปครับสำหรับทางเรคิเซเว่นครับ
ก็อย่างที่บอกครับพูดไปเดี๋ยวก็ว่าอวย
พูดพูดไปจะหาว่าอวย
เออนะครับแต่คุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเกมนี้
เรียนตามตรง นะครับดูจาก